ในขณะที่อุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกกำลังแข่งขันกัน ทุกค่ายต่างงัดประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ให้อยู่เหนือคู่แข่งรายอื่นๆสุ่มพัฒนา product ของตนเองกันอย่างเข้มข้น เพื่อช่วงชิงพื้นที่ทางการตลาดของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลก และหากจะพูดถึงเครื่องยนต์สันดาปที่มีน้ำมันเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนนั้น นวัตกรรมที่ครองตำแหน่งเจ้าแห่งเครื่องยนต์ชนิดนี้ คงหนีไม่พ้นรถแข่งฟอร์มูล่าวันต้นแบบของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยียานยนต์ที่ถูกนำมาใช้จริงบนท้องถนน ในรูปแบบของรถหรูราคาแพง และในขณะที่รายการแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันพยายามพัฒนาตัวรถให้มีสมรรถนะที่สูงที่สุด ผลผลิตยานยนต์ชิ้นใหม่ของโลกก็ได้ออกสู่สายตาประชาชน ในรูปแบบของรถยนต์ อี วี ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยปราศจากน้ำมันและเสียงเครื่องยนต์รบกวน FormulaE สุดยอดเทคโนโลยีขั้นสูงที่จะมีส่วนสำคัญในการถ่ายทอดนวัตกรรมต่างๆ ไปสู่รถ อี วี ในตลาดยานยนต์ทั่วโลก วันนี้ Reflex Channel จะขอพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับรายการแข่งขันเจ้าแห่งความเร็ว ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทิศทางโลกยานยนต์ไปตลอดกาล อย่างรายการแข่งขันรถแข่ง FormulaE กันครับ
And we go green in Monaco. There's a lot of wheel spin for Pascal Wehrlein.
สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Reflex Channel Channel ที่จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวงการมอเตอร์สปอร์ตมาเล่าให้กับเพื่อนได้ฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเรานะครับ ย้อนกลับไปในวันที่ สาม มีนาคม ในปี สองพันสิบเอ็ด จีนตอสประธาน เอฟ ไอ เอ และนักธุรกิจชาวสเปน อเลจานโด เอเก ผู้ก่อตั้งซีรีส์ FormulaE ได้พบกันที่ร้านอาหารในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส และเกิดแนวคิดที่อยากจะจัดการแข่งขันรถสูตรพลังงานไฟฟ้าขึ้น จากการพูดกันเพียงไม่กี่ประโยค จนในปี สองพันสิบสี่ จากสิ่งที่เป็นแค่แนวคิดก็ได้กลายเป็นความจริง จึงเป็นจุดเริ่มต้นของรายการแข่งขันรถสูตรพลังงานไฟฟ้ารายการแรกของโลก ด้วยการจับมือกับบริษัทพันธมิตรรายใหญ่ๆ อย่าง ดี เอช แอล Julius Baer Michelin บี เอ็ม ดับเบิลยู และ Tag Heuer ภายใต้คอนเซปต์ลดมลภาวะทางเสียงและอากาศ รวมทั้งอยากจะส่งเสริมความก้าวหน้า ด้านนวัตกรรมยานยนต์พลังงานไฟฟ้า และเทคโนโลยีสะอาดเพื่อความยั่งยืน พร้อมชื่อการแข่งขันอย่างเป็นทางการ เอ บี บี เอฟ ไอ เอ Formula E Championship
There's a lot of wheel spin for Pascal Wehrlein further back, and Evans has got a good gap.
การแข่งขันอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นครั้งแรกที่โอลิมปิกปาร์คในกรุงปักกิ่ง ประเทศจีน ภายใต้ชื่อรายการปักกิ่ง อี ปี โดยรถแข่งในเจเนเรชันแรกที่ใช้ในการแข่งขันนั้น จะเป็นรูปแบบของรถแข่งแบบล้อเปิด ที่ดูละม้ายคล้ายรถ เอฟ วัน มีโครงสร้างที่ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียม โดยชิ้นส่วนตัวถังและปีกรวมถึงช่วงล่างจะถูกผลิตโดยบริษัทแดนน้ำหอมอย่าง Spark Racing Technology ซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อรายการ FormulaE โดยเฉพาะ รูปแบบของชิ้นส่วน fairing ในรถ gen แรกนั้น จะถูกออกแบบมาให้ถูกต้องตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อลดแรงต้านลมที่จะเกิดขึ้นจากล้อหน้า และปีกหลังที่กว้างครอบยาวมาคุมถึงล้อหลัง ในส่วนสำคัญหรือหัวใจของรถแข่งรายการนี้คงหนีไม่พ้นแบตเตอรี่ความจุไฟฟ้า ในรถแข่ง generation แรกนั้น รถแข่ง Formula E จะใช้แบตเตอรี่ที่ถูกออกแบบโดยบริษัท William Advanced Engineering ซึ่งจะผลิตแจกจ่ายให้กับทุกทีม โดยแบตเตอรี่ใน generation แรกนั้นจะให้พลังงานสูงสุดที่ สองร้อย กิโลวัตต์ สามารถทำ top speed สูงสุดที่ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร่งความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ ภายในเวลาไม่ถึง สาม วินาที ซึ่งความจุแบตเตอรี่นั้นเทียบเท่ากับแบตเตอรี่แล็ปท็อปจำนวน สามร้อย ก้อน หรือแบตโทรศัพท์มือถือ สี่พัน ก้อนเลยทีเดียว ถึงอย่างนั้นก็ไม่เพียงพอสำหรับการแข่งขันให้จบในครั้งเดียว จึงทำให้ช่วงฤดูกาลแรกๆ ทีมแข่งจะต้องมีรถอยู่ในทีม สี่ คัน ต่อนักแข่ง สอง คน ซึ่ง หนึ่ง คนจะมี สอง คัน เพื่อใช้สับเปลี่ยนในระหว่างเกมการแข่งขัน ปัจจุบันรายการแข่งขัน เอ บี บี เอฟ ไอ เอ Formula E Championship พัฒนาอย่างรวดเร็ว โดยขยายสนามแข่งไปยังใจกลางเมืองใหญ่ๆทั่วโลก และได้กำเนิดรถสูตรพลังงานไฟฟ้า เจเนเรชันที่ สอง ขึ้นในฤดูกาลที่ สี่ ในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ตัวรถได้มีการอัปเกรดขึ้น โดยรูปแบบสไตล์ Batmobile มีโครงสร้างที่โดดเด่นในชื่อ X-Wing ทำให้การออกแบบ fairing ต่างๆบนตัวรถดูปราดเปรียวขึ้น ดุดันขึ้น เหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟอวกาศ นอกจากนั้นยังเปลี่ยนแปลงระบบส่งกำลังของตัวมอเตอร์ที่ใช้ในการขับเคลื่อน รวมถึงพลังงานแบตเตอรี่ที่มากยิ่งขึ้น ซึ่งสามารถให้พลังงานได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ และมี top speed สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่สำคัญมีการพัฒนาเพิ่มขนาดความจุของแบตเตอรี่ทำให้แต่ละทีมไม่ต้องใช้รถสองคันอีกต่อไป รถหนึ่งคันสามารถวิ่งได้จนจบการแข่งขัน ซึ่งแบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวแข่ง Generation สอง นั้น จะถูกผลิตและออกแบบโดยบริษัท McLaren Applied Technology ที่จะออกแบบและผลิตแบตเตอรี่เพื่อ support ทีมแข่งต่างๆ ยางของรถแข่ง Formula E นั้นจะถูกออกแบบและพัฒนาร่วมกันกับมิชลิน รูปแบบของยางจะแตกต่างออกไปจากรถแข่ง Formula วัน โดยมีการออกแบบยางที่ต้องรองรับการขับเคลื่อนผ่านมอเตอร์ไฟฟ้าโดยเฉพาะภายใต้ชื่อรุ่น Pilot Sport อี วี เป็นยางมีดอกและสามารถวิ่งบนทางเรียบได้ในทุกสภาพอากาศ รวมถึงการใช้งานได้อย่างยาวนานจนจบการแข่งขัน ซึ่งในปัจจุบันยางชนิดนี้ก็ถูกนำมาใช้ในรถยนต์ อี วี บนท้องถนนแล้ว เอ บี บี เอฟ ไอ เอ Formula E Championship จะประกอบไปด้วยทีมแข่งทั้งหมด สิบสอง ทีม นักแข่ง ยี่สิบสี่ คน ใน หนึ่ง ทีมจะมีนักแข่ง สอง คน มีค่ายรถชื่อดังมากมายเข้าร่วมการแข่งขัน เช่น Audi บี เอ็ม ดับเบิลยู Jaguar มหินทรา ค่ายรถจากอินเดีย Mercedes และ Nissan โดยรูปแบบการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นรอบซ้อม รอบ qualify ในรอบ qualify จะแบ่งการคัดเลือกออกเป็นกลุ่มๆ ซึ่งผู้ที่ทำเวลาได้ดีสุด หก อันดับแรก จะได้เข้าไปสู่รอบ Super Pole ไปช่วงชิงอันดับการออกสตาร์ทกัน และผู้ที่เร็วที่สุดในสนาม จะได้ สาม คะแนนไปนอนกอดก่อนใคร รวมทั้งตำแหน่ง Pole Position ในวันแข่งจริง ในรอบของการแข่งขันจริง จะใช้ระบบการแข่งแบบนับเวลาถอยหลัง สี่สิบห้า นาที กับอีกหนึ่งรอบสนาม โดยรายการแข่งขันในหนึ่งสนามนั้นจะเกิดขึ้นภายในวันเดียว หรือบางสนามอาจจะ สอง วัน เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับการจราจรในเมืองใหญ่ๆ ในการแข่งขันแต่ละสนามจะมีคะแนนให้ได้ช่วงชิงกัน สามสิบ คะแนน เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า คะแนนสำหรับผู้ชนะ สาม คะแนนสำหรับตำแหน่ง pole หนึ่ง คะแนนสำหรับ Fastest Group Qualify และอีก หนึ่ง คะแนนสำหรับ Fastest Lap ในรอบแข่งจริง นอกจากนั้นแล้วรายการแข่งขัน Formula E ยังมีระบบแปลกๆ ให้แฟนๆ ได้ตื่นเต้นกันอีกด้วย อย่างระบบ Fan Boost ระบบที่สร้างการมีส่วนร่วมกับแฟนๆ Formula E ในระหว่างเกมการแข่งขัน โดยนักแข่งที่ได้รับการโหวตจากแฟนๆ ห้าอันดับแรกจะได้ boost พลังงานเพิ่มมากขึ้น ภายใต้เวลา ห้า วินาที โดยแฟนๆ สามารถโหวตได้ผ่านเว็บไซต์ของ Formula E และอีกหนึ่งระบบที่น่าทึ่งมากและเห็นได้ในการแข่งขันคือ Attack Mode ระบบนี้จะทำให้รถแข่งคันนั้นมีพลังงานไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้น นั่นหมายถึงความเร็วที่สูงขึ้นนั่นเอง แต่ต้องแลกมาด้วยการที่นักแข่งจะต้องขับออกจาก Racing Line เพื่อเข้าไปขับผ่านโซนเปิดการใช้งาน ด้วยการกดปุ่มที่อยู่บนพวงมาลัย คล้ายกับระบบ ดี อาร์ เอส ในรายการแข่งขันรถ Formula วัน เป็นการวัดทักษะของนักแข่งและทีมงานในการตัดสินใจเพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน และแม้ในปัจจุบันรายการแข่งขัน Formula E จะยังไม่เป็นที่นิยมเท่ากับรายการแข่งรถ Formula วัน แต่เชื่อได้เลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคตที่กำลังจะมาถึง รวมถึงค่ายผลิตรถยนต์เจ้าใหญ่ๆ ก็เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากยิ่งขึ้น และในอนาคต Formula E อาจจะเป็นรายการแข่งขันที่เข้มข้น และเร้าใจได้เหมือนรายการแข่งขันรถ Formula วันได้อย่างแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของรายการแข่งขันรถพลังงานไฟฟ้าอย่าง Formula E ยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ได้ค้นหากันในรายการแข่งขันแห่งโลกอนาคตนี้ ไว้มีเรื่องราวอื่นๆจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนได้ฟังกันอีกนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลที่อยากจะเพิ่มเติมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับรายการ Formula E มากยิ่งขึ้น ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Verstappen is